From the blue corner,
คู่นี้สู้กันในแบบ Muay Thai Super Champ ครับ
weighed in at fifty-nine kilograms and is twenty-nine years of age, stands one hundred seventy-three centimeters tall with a record of forty-three fights, twenty-nine wins from California, U S A. Please give it up for Juan Gonzalez.
ขึ้นเวทีมาก่อนครับนักสู้อเมริกันสายเลือดเม็กซิกันครับฮวนกอนซาเลสครับ หนุ่มใหญ่วัย ยี่สิบเก้า ปีครับมาปักหลักซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่ครับ สปิริตออฟสยามครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรครับแหมชื่อนี่บ่งบอกความเป็นเม็กซิกันมากเลยครับฮวนกอนซาเลส
คู่ชกมุมแดงครับจากนครศรีธรรมราชประเทศไทยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนักมวยคนนี้ชกมาแล้วถึง หกสิบเก้า ไฟต์ชนะ ห้าสิบสอง และเสมอ สอง ไฟต์ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้ศักดิ์ชัยน้อย เอ็ม ยู เดน from Thailand.
ขุนเข่าหน้าเปื่อยครับจากนครศรีธรรมราชครับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดน ประสบการณ์บนสังเวียนเลือดนี่โอ้โหผ่านมาโชคโชนครับ ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร
แหมถ้าต่อยแล้วไม่แตกนี่เขาบอกว่าไม่ใช่ศักดิ์ชัยน้อยตัวจริงครับ โอ้ต่อยทุกไฟนี่ หน้าแกนี่แหกทุกไฟครับ เทียบสัดส่วนครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าศักดิ์ชัยน้อยสูงกว่าสองเซนติเมตรครับ อายุนี่ต่างกันสองปีครับศักดิ์ชัยน้อยยี่สิบเจ็ดฮวนกอนซาเลสยี่สิบเก้าส่วนประสบการณ์นี่โอ้อยู่ที่ทางศักดิ์ชัยน้อยครับ สถิตินี่ น่าจะเกินร้อยแล้วครับถ้านับรวมภูทรทั้งหมดนะครับ
แหมสตาร์ทดีเลยครับศักดิ์ชัยน้อยครับ
แต่ถ้าเป็นนักสู้อเมริกันเชื้อสายเม็กซิกันนี่ หมัดก็น่าสนใจครับ นี่ครับต่อย หนึ่งสอง ครับฮวนกอนซาเลส โอ้อย่าไปแลกวงในกับศักดิ์ชัยน้อยครับ
เดี๋ยวแกตีตายครับ โอ้โห หัวดังเพี้ยเพี้ยครับศักดิ์ชัยน้อย หุกซ้ายลำตัว
หมัดไม่กลัวอยู่แล้วครับฮวน โอ้แต่แข้ง <laughs> ดีดเสียงดังฟังชัดมากครับ
ก็พยายามลุยพยายามข่มก่อนเลยครับฮวนกอนซาเลส โอ้สับไปพับนอกนี่แรงจริงๆครับ
อ้าว แม่ไปท้าดวลวงในเหรอครับฮวนโอ้ยแม่พยายามจะถอดหัวหนีครับ
มาโนมาตีโอ้โหตีเข้ายอดอกยังไงครับยังไงครับมีอาการแล้วโอ้งอขี้กล้องมาแล้วครับ โอ้ยยงโยยงโยอย่างนี้กรรมการต้องนับแล้วครับ
โอ้ไม่รู้จักซะแล้วครับขุนเข่าหน้าเปื่อยครับ จ้องเลยครับศักดิ์ชัยน้อย
โอ้โหเวลานี่เหลือเฟือครับ เสียบเข้าไปครับเข่าซ้ายลากมาตี
โอ้หวนต้องสะบัดให้หลุดครับต้องหนีให้ออกครับ
โอ้โหกลัวจะไม่ทันได้สะบัดสิครับไปแล้ว
โอ้ย โอ้นับที่สองครับปกติได้ทุกท่าจริงๆครับศักดิ์ชัยน้อย อ่ะฮวนสติกลับมาหรือยังครับ
โอ้โห ไม่ปล่อยวินาทีทองแล้วครับศักดิ์ชัยน้อย
ตี อ๋อแม่ <laughs> ดูแกรัดนะครับ
นี่แหละครับที่เขาบอกเห็นเข่าเหมือนเห็นระเบิดครับของจริงครับ ลัดมาตี โอ้โหก้มห้น้าก้มตารับอย่างนี้ไม่ดีครับไม่ดีแน่
โอ ยโอ้ย โอ้ ย
ไม่ดีแน่ครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห แม่หายากครับสามนับด้วยเข่าอะครับ โอ้
หล่อเลยครับวันนี้ครับศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดน
ไม่แตกด้วยครับวันนี้โอ้ ไอ้ยังหน้ายังใสอยู่เลยครับโอ้ฮวนกอนซาเลสครับอิ่มเลยครับวันนี้ อิ่มเข่าครับ
ก็ไปรับก่อนเลยครับไปรับหนึ่ง สองแล้วก็สาม สี่ ห้ามันก็ตามมา ดูการล็อกการคีบครับศักดิ์ชัยน้อย
โอ้จังหวะคีบและกระทุ้งนี่น่ากลัวจริงๆครับศักดิ์ชัยน้อยดูครับ โอ้มันโดนทั้ง สี่ข้างครับชายโครงแล้วก็บริเวณ ลิ้นปี่ครับโอ้โห แต่ละจุดนี่
Ladies and gentlemen, I give you our winner here by way of T K O in round number one from the red corner.
จุกๆ ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เป็นศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนครับชนะ Knockout ไปได้แบบเทคนิค Knockout ที เค โอ ในยกที่หนึ่งครับสามเข่าสามนับครับจบเรียบร้อยครับ เดือดมากครับ